กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Monster Hunter Rise นะครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Evers Time กันด้วยนะครับผม เอาฮะวันนี้ฮะเราจะมานั่งล่า quest 4ดาวให้หมดกันนะครับผม เริ่มต้นตั้งแต่ควีลาเที่ยงกันเลยไป ว้าว ว้าวเด็ก เวลายิงไฟไปตั้งเยอะ ล่าไปได้แค่2-3ตัว ปะโถ แล้วนี่ว่ายไปหาเฉยเลย อะไรเนี่ย อ่ะล่า เออเนี่ย Queen of the Lane เอ้ย The Land Lane อะ เพลงประกอบโคตรจะไม่เข้า แต่ไม่เป็นไร โอเค เดี๋ยวจะเจอตัวหนึ่งก่อน ไม่รู้คือตัวอะไรอะเดี๋ยวขึ้นไปเดี๋ยวก็รู้เอง ไหน อ๋อลาเทียนเลย โอเค สวย โอเค หูจะระเบิด เอ้ย ผมลืมกินข้าวมา สนุกละ <coughs> ไม่ง่ายละ ไม่ง่ายแล้วคนดู ไม่ง่ายละ ลืมกินข้าวมา โอ้โห ลืมกินข้าวมา โห อ้าว อ๋อ มันไปตีกับไอ้นี่เหรอเนี่ย เอาดิ อ้าว ไอเราเผลอควบคุม โอ้ โอ้โห แป๊บนึง โอ้โห ดูของดรอปดิ โอ้ย หยุดเห่าได้แล้วนะปะโถ ขอเก็บหลอดแตกหน่อย ขอบคุณ ไปละ โอ้ย หัก โดนเต็มเต็ม โอเคยิงไฟ3ทางเหมือนเดิม อ้าว เมื่อกี้นี้ ลืมไปว่าชุดก่อนเรามันบาง เอาอีกแล้วหาฟาดอีกแล้ว สวย โย้ย ไอ้สามเขามาจากไหนเนี่ย เอาสิช็อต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  โอเคผมรู้แล้วปัญหาผมตอนนี้คืออะไรอ่ะ ชุดบางเกิน ชุดบางเกิน โดนทีเดียวเท่ากับวันฮิตเลยโอ้โหชุดบางกันไปหน่อยมาโทษ เย่เรียบร้อย <coughs> ตายสองรอบวงเล็บชุดก่อบางเกิน <laughs> ชุดก่อผมบางไปอ่ะแย่แล้ว โอเค มารอบนี้กินอาหารเรียบร้อยแล้วด้วย ไม่พลาดแล้ว ไม่พลาดแล้ว อยู่ไหนอยู่ไหน นี่ไง ทักทายด้วยการตบโอ้โห โอ้มันมีท่ากิ้งตัวด้วยเหรอเนี่ยผมจำไม่ได้ละ โอ้ ลูกเล่นเยอะ นี่ไงนี่ไงท่านี้ไงท่านี้ไงนี่ไงไอ้ท่าปัดกวาดอะไอ้ท่าปัดกวาดอะ ไอ้ผมก็เสียวท่านี้มันก็ไม่ใช้สักทีนึง ไอ้เราก็รอไปเถอะ อยู่ทางนี้เว้ยนี่ไงเรียบร้อย ปะโถ สงสัยวันเดียวคงจะไม่หมดจริง เดี๋ยวผมไล่นี่แล้วกัน มันเป็นตัวกิ้งกริ้งกรุนกรุน ไอ้เคนโนโบมันตัวแข็งมากเลยผมจำได้ เรียบร้อยฮะ ลิ้นยาวๆมัน
が鳴るわね。
ลิ้นสามารถโจมตีได้ด้วยนะถ้าผมจำไม่ผิดอะ
覚悟なさい。何かしてくる。
เฮ้ยอะไร โอ้ แก๊สระเบิดเหรอ แก๊สตด
助かったわ。
นี่ เอ้ย เกือบโดน โอ้ แข็งโป๊กเลย โอ้ย โอ้โห ติดคอลิ้นยาวมากเลย เป็นมอนเตอร์ที่ลิ้นยาวๆ โอ้โห ยังโดนอีกเหรอ นี่ไง ฮ่าฮ่า เป็นอะไร อะไร เป็นอะไร เป็นอะไร อ้อ โอ้โห งูนี่แหละเป็น โอ้ย ไอ้ไดโนเสาร์บ้า แกทำให้ฉันดูแย่ เออ เฮ้ย หมากัดไป กัดหัวมันไป เออ นั่นแหละ สวยมาก โอ้คิดว่าล่าตัวนี้ก็พอแล้วล่ะ มาแบบให้ทุกคนได้ดูว่าผมนั้นก็เล่นคาตานะเป็นนะครับ จะเว้นภาคโวนะกูเล่นไม่เป็น เฮ้ย หรือว่าจะหยุดให้มาโทษไม่หยุดให้เลยนี่หว่า เอ้าปะโททางกะละมัง โอ้โอ้โดนเหรอเนี่ย โอ้โห กินยาด้วยเลย เหนื่อยไหม โอ้โห เออ นี่เป็นไง โอ้ โอ้ย เกือบโดน ขอโทษที ขอโทษที โอ้ย อย่ามาเกะกะตรงนี้ดิโว้ย โอ้โหสู้กันอยู่
虫の息かしら。確実に仕留めてやる。
โอเค มา
行くわよ。
โอ้ย เชี่ยกับป่าวิ่งมา ไอ้ที่ทุกเกียรติที่สุดของเกมนี้คือกับป่านี่แหละแม่ง น่ากลัวเหลือเกินตอนวิ่ง
来い、値打ち者。
โอ้โห เออเออ เข้าเต็มหน้ามาเลย เอ้ย เออ ไม่ได้ช่วยเลย ช่วยหน่อย เออ เออ นั่นแหละ โอ้ ฟิล รอดไป เราจะเล่นพรมแมลงกันนะครับ เกมนี้ เอ้ย ตานี้ มาฮะ มาฮะ พรมแมลง พรมแมลง
特別なクエストが来ていますよ。
飛燕万丈。
ถ้าหากซ่อนอยู่ในน้ำนี่คือ อ๋อ โอเค ซาบอม โอเค คือผมกำลังคิดว่า เอ๊ะ มันต้องมี อะไรที่ช่วยผมในการสู้กับมันได้มั่ง ซึ่งมันก็มาให้ผมเลยฮะ ซาบอม ขอบคุณมากฮะ
頼れるお供ね。
โอ้ ท่ากวาดเหรอ ตัวนี้มันเน้นกวาดเลยเนี่ย ตัวนี้มันเน้นกวาดฮะ เอ๊ะ มีท่าตบกูด้วย ฮะ อะไรของมันเนี่ย โอ้โอ้ โอ้ มันแฟดได้ โอ้ มันทำให้แฟดได้ โอ้ มันแฟดได้ฮะ เฮ้ยขี่ได้เออสวยดิ ขี่ได้อย่างงี้ก็สวยดิ
行くわよ。
อืม
総流
โอ้ตัวแม่งลงเลย
えい。
โอ้ย
追いかけるわよ。
มันว่ายแหงนหน้ามองฟ้า <coughs> น่าน่า
行くわよ。
น่าสยองขวัญยิ่งนัก แม่งว่ายผิดแปลกแปลกผิดแปลกกว่าธรรมชาติอีก <laughs> ท้อแม่ง
砥石の出番ね。
อ้าวไปไหนอ่ะ อ้าวลงล่าไปแล้ว
よろしく。
หน้านี้ โอ้แต่มีหน้าหมดเอ้ยตัวนี้ไม่เคยเห็นนะไอ้ยตัวหน้าตาปลาฉลามเนี่ย อะไรแล้วจะคำรามทำไมโอ้โดนตบเลย โอ้ผมเพิ่งรู้ว่าท้องมันเป็นพุงนะเนี่ยไอ้ยเป็นกองนะเนี่ย สัญลักษณ์เป็นกองของญี่ปุ่นอะ เมียว ร่วงได้ เมื่อกี้มาทำอะไรอะ โอ้ยทำไมมันตีแรงจังเลย เฮ้ยทำไมของด้านบนแบบไม่มีอะไรเลยมันแรงจังวะ <coughs> โอ้โหน้องแม่เลยผม โอเคเรียบร้อยวันฮิตเลย <laughs> วันฮิตแตกเลย <laughs> เดี๋ยวผมต้องหาชุดเปลี่ยนแล้วล่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเปลี่ยนชุดละผมยังไม่ได้ใส่ชุดนี้แล้วล่ะนะ ใส่ชุดนี้บ่อยๆมันก็เกินไป ได้ตามมาประมาณ20,000กว่าเอ้ยได้ตามมาประมาณ3,000เกือบ ไปนี่เกือบเก้าเกือบเกือบ4,000เออ3,000กว่า3,900 4,000ทีเดียว ผมต้องทำงานต่อแล้วไง